นี่นัตตี้ ความจริงอ่ะฉันนั่งแท็กซี่กลับเองก็ได้นะ แกไม่เห็นต้องลำบากเลย
โอ้ยแกลำบงลำบากอะไรเรา ยังไงมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วอะแกเป็นเพื่อนสนิทฉันทั้งคนเลยนะ เฮ้ย พี่ไฟ
เฮ้ยมึงขับรถไงวะ
นี่มึงตาบอดเลยไง มึงไม่รู้เหรอรถทางตรงต้องไปก่อนนะฮะ
ผิดแล้วยังมาเถียงกูอีกนะ
เฮ้ยพี่ไฟใจเย็นก่อนสิ เออขอโทษแทนแฟนหนูด้วยนะคะ พอดีว่าเขาไม่ค่อยระวังอะค่ะ
เฮ้ยอะไรของหนูวะนี่พี่ผิดเหรอถ้าไม่ใช่เพราะว่ามารับเพื่อนหนูนะพี่คงไม่ดวงซวยแบบนี้หรอกไอตัวซวยเอ้ย
ช่างมันเถอะ ไหนๆมันก็ไม่ชนเนี่ย
นัตตี้ แกโอเคใช่ไหม
นี่ ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่นี่หนูเป็นบ้าอะไรวะ
พี่มีสิทธิ์อะไรมาขึ้นเสียงใส่หนูฮะ ขับรถหนูจะไปชนคนอื่นเขายังมีหน้ามาขึ้นเสียงอีกเหรอ ใส่หัวไปไหนก็ไปเลยป่ะ
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ปะ
เฮ้ย นัตตี้ มันไม่แรงไปหน่อยเหรอวะ ฉันเห็นปกติอะพี่ไฟเขาก็ดีกับแกมากเลย แกจะมาเลิกกันเพราะเรื่องแค่นี้แกไม่เสียดายเวลาบ้างเหรอ
แกที่ผ่านมาแกก็เห็นแต่ตอนที่เขาเป็นคนดีอะแกไม่ได้เห็นตอนที่เขาหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียเลย ตอนนั้นน่ะนะเขาด่าหมดไม่สนด้วยซ้ำว่าฉันถูกหรือผิดอะ ทำเหมือนฉันเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของเขาอะ ฉันว่านะ ถ้าเราจะดูว่าใครรักเราเนี่ย อย่าดูแค่ตอนที่เขาอารมณ์ดี ต้องดูตอนที่เขาหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียด้วย เราจะได้เห็นธาตุแท้ด้านมืดที่แท้จริงของเขาไง
หนูชอบเหรอ เดี๋ยวพี่ซื้อให้
เออไม่เป็นไรหรอกพี่ แค่ดูก็พอแล้ว ราคามันแพงไปอะ
ไม่เป็นไรหรอก เดือนนี้พี่ทำยอดขายได้อันดับหนึ่งเลยนะ พี่ว่าโบนัสคงได้จุกๆแน่เลยอะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ น้องครับ เอาใบนี้ครับ
อ๋อได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อะไรวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่
อย่ามาใกล้พี่ได้ปะ เป็นเพราะหนูคนเดียวเลยอยากออกมาเที่ยว พี่ก็เลยโดนค่าปรับเนี่ย
แต่มันเป็นเพราะพี่ไม่ใช่เหรอ พี่บอกว่าอยากจะประหยัดค่าจอดรถอะแต่หนูก็บอกพี่ไปแล้วนะว่าตรงนั้นอะมันจอดไม่ได้
ยังจะมาเถียงอีก หนูจำไว้เลยนะที่พี่โดนค่าปรับเพราะหนูอยากออกมาเที่ยว ถ้าหนูไม่อยากได้กระเป๋าพี่โดนค่าปรับไหม
เอ่อคุณลูกค้าคะกระเป๋าใบนี้ยังจะรับอยู่ไหมคะ
ไม่เอาแล้ว ไม่มีลมณ์ซื้อ
อยากให้เรา รักกัน เหมือนที่แล้วมาคงไม่
กลับมาเหรอครับ หนูลองเดาดูซิว่าพี่มีอะไรเซอร์ไพรส์หนู
อะไรอะ
หนูอยากเลี้ยงแมวไม่ใช่เหรอ พี่ซื้อแมวให้หนูไง
จริงเหรอคะ
ทะเดน
อ้าว ไหนบอกว่าเป็นแมวไม่ใช่เหรอ นี่มันตุ๊กตานี่
ของจริงอยู่นี
เฮ้ย
่
น่ารักจังเลยอ่ะ
ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
<laughs> น้องอะไรดีน้องอะไรดี แมนยูโอเค ทีมนี้พ่อชอบ โถ่เอ้ยแพ้อีกแล้ว เป็นเพราะมึงตัวเดียวเลยนะไอ้แมนยู
เฮ้ยพี่บอสพี่ทำอะไรเนี่ย
ก็มันมากวนพี่อ่ะพี่เล่นเกมอยู่พี่ก็เลยแพ้เพราะมันเนี่ย
พี่แพ้เกมพี่ก็เล่นใหม่ดิพี่จะมาลงกับแมวทำไม
แล้วมันจะทำไมแล้วมันจะทำไม โอ้ย
ไม่เป็นไรนะลูก
น้ำค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่บอสตอนนี้หนูก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วอ่ะแล้วก็มีนัตตี้อยู่เป็นเพื่อนด้วยหนูว่าพี่อ่ะไปทำงานเถอะนะ
ไม่ได้ หนูเพิ่งผ่าตัดมานะ เดี๋ยวพี่อยู่ข้างหนูเอง เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอก หนูสำคัญที่สุด แล้วงานเนี่ยพี่ก็เคลียร์ได้อยู่แล้วแหละ หนูกินส้มโอไหม เดี๋ยวพี่ลงไปเอาให้
อืม
โอเคค่ะ
ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ ยังมี
โอ้ย โถ่เว้ย
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ เป็นเพราะหนูคนเดียวเลยพี่ต้องลางานมาดูแลตั้งหลายวันน่ะพี่ก็เลยไม่ได้เลื่อนขั้นน่ะตำแหน่งผู้จัดการโดนแย่งไปแล้วพี่โคตรอารมณ์เสียเลย
พี่บอส พี่ใจเย็นๆก่อนนะหนูว่าคนเก่งๆแบบพี่อ่ะอีกไม่นานเดี๋ยวพี่ก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
ไม่ต้องมาแตะเนื้อต้องตัวพี่ได้ไหม โอ้ทำเป็นสำออยไปได้แค่นั้นไม่ตายหรอกนะ
เฮ้ยพี่บอสพี่ทำว่าอะไรของพี่เนี่ยแผลผ่าตัดของตั๊กยังไม่หายดีเลยนะเห็นไหมตั๊กเจ็บหมดแล้วอะ
เจ็บ เจ็บก็ดีแล้วนี่แต่มันยังไม่เท่าที่พี่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรอกแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
โอ้ยนี่ออกไปเลยไป แก เป็นอะไรมากไหมอะ
กลับมาได้สักทีนะรู้ปะ ทำอะไรลงไปอ่ะ ใครใช้ให้ซักกางเกงพี่ดูสิบินเบิกเงินบริษัท สองพัน พี่มันยับยุยี่หมดแล้วแล้วพี่จะเบิกได้ไหมวะ
เฮ้ยพี่บอสมีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้ป้าไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยอะ
ไม่ต้องมาเสือกได้ปะ
พอได้แล้ว หนูไม่ไหวแล้วนะ ทุกครั้งเวลาที่พี่หงุดหงิดอ่ะพี่ก็จะมาใส่อารมณ์กับหนูตลอดเลย หนูเป็นคนนะ ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ของพี่
ไม่เป็นไรนะแก
คือ พี่อาจจะหัวร้อนอ่ะมันก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้ไงไอ้พวกคนหัวร้อนมันมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบพี่เลยเป็นทุกคนเลย
อ๋อ นี่พี่จะบอกว่าอยู่ต่อหน้าลูกค้าหรือว่าเจ้านายอ่ะก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหมือนกันใช่ปะฮะ อ๋อ
ที่แท้อะ ไม่ใช่ว่าพี่ควบคุมตัวเองไม่ได้หรอก แต่เพราะว่าพี่ยังไม่เคยเห็นหัวหนู ไม่เคยเกรงใจหนู กลางกับหนูแค่คนเดียว แต่กับคนอื่นอะ พี่ไม่กล้า เลิกกันเถอะ
ตั๊กคือพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ควบคุมตัวเองไม่ได้เฉยๆอ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยนะหนูก็รู้ว่าพี่ ควบคุม ตั๊กตั๊กตั๊ก
แก ไม่เป็นไรนะ